ค่ะก็สวัสดีนะคะน้องๆทุกคนนะวันนี้พี่แป้งก็อยู่กันในเกม Identity V นะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ให้เพื่อนนะคะมาสอนเล่นนะคะก็คือยังเล่นไม่เป็นนะคะเล่นได้ประมาณ 2-3 วันแหละให้นางสอนอยู่นะ มาดูกันนะคะว่า พี่กับนางเนี่ยจะตีกันไหมอะไรยังไงนะคะก็ลองไปดูกันเลยจ้า
อีนาง มึง
โหล
เออเมื่อกี้เป็นไรวะ
ได้ยินไหมน่ะ สายหลุด
โอ้จบแล้วครับจบแล้วครับ
ได้ไปกินอะไรอ่ะ
คนสวนน่ะแต่ยังไม่มีตัวละคร
มีสิมันให้เล่นฟรีอยู่คนสวนอ่ะ
ยังไม่ทำภารกิจ
เฮ้ยมันไม่ทำจะได้เล่นหลายตัว
ไม่ทำขี้เกียจ
ไม่ทำฮะ
ไม่ทำ ไม่ทำไม่มีเวลา
สมุดบันทึกตัวละครน่ะ
เชิญมึงมาก่อนมานี่มานี่มานี่ก่อน
ใช่ป่าวะ อ่ะไปละไปละอ่ะ
น่าจะใช่นะ กดดิ
ใจเย็นดิจ้าโถโทรศัพท์ปากกาก
โอ้จบแล้วป่าแล้วเนี่ย
เขาอยากจะเล่นแบบใหม่มากเลยแต่ว่าเสียดายเพราะว่าแล้วสูงมันเดี๋ยวพวกแบบรู้มาก
โอ้เกิดหน้าเครื่องเลยวะ คืออะไรอะทำไมเรามีคนละสองตัวล่ะ
มันถ่ายรูปไงมันจะเขาเรียกว่ามีตัวมันสามารถถ่ายรูปเราแล้วก็สตาร์ฟไว้อีกโลกหนึ่งได้ถ้ามันตีเราอีกโลกหนึ่งโลกความจริงเราก็จะหลบด้วย
เอ้า
อารมณ์แบบว่า ความเสียหายมันก็จะแบบ เศษ1/4อ่ะเข้าใจปะ สมมติว่ามันจับเราหน้าเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามใช่ปะ พอเวลามันหมดปุ๊บกลับมาโลกเนี้ยเราก็จะล้ม เอ้ไม่มีใครโดนตีเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไม
เครื่องรถใช่ปะล่ะ
เออทำไมวะ
ภาพไงก็เวลามันถ่ายภาพปุ๊บมันจะลดเขาเรียกว่าความสำเร็จเครื่อง 50% ที่เราปั่นทั้งหมดนะ
ไอ้บ้าเอ๋ยเกือบเสร็จอยู่แล้วเชียว
ลดมาเกือบครึ่งเลยใช่ปะล่ะ
เออ
ทันไปไหนวะไม่เห็นทันเลย
เฮ้ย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 ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้วะ เฮ้ยใครลาก hunter มาที่เราอะ โอ้ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
พออีแผ่นที่สี่วิ่งผ่าน
โอ้ไอ้บ้าเอ๋ย โอ้ซิกแซกเลยซิกแซกโอ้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 อะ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 อุ้ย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  อุ้ยโดนแล้วเฮ้ย
ไปวิ่ง
วิ่งแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่เร็วสุดได้แค่นี้โอ้นี่แบบว่ากดไอ้นะไอ้ตัววิ่งนี่กดเกือบสุดจอละอุ้ยอุ้ยไม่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 
วิ่งวิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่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  ไม่ยุ่งกับเรานะ
ไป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 กันให้อยู่
นี่น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ
ตามไม่เลิกแล้วนะมันจะเอาให้ได้นะ
เออมันจะเอาให้ได้ไอ้บ้า
วิ่งเข้าไม้อ่ะ วิ่งวิ่งเข้าไม้อ่ะ แล้วก็เวลามันใกล้ไม้ก็ล้มใส่มันเลย
เอามันไปโลกมัน
ยังยังยัง ระวังกัดหน้า ตายตาย
อะ มัน แก มันขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยแต่มันต้องเอากูก่อนด้วยวะ
เราขอโทษ
เฮ้ยเธอมันฉุดเราแล้วอ่ะมันลากเราคุยก็ยำแล้วอ่ะ
เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเร็วมันมาแล้วเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เพื่อน เพื่อนเพื่อนนิดเดียวเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ้า โอ้วิ่งไม่ทันนะ รักษาตัวเองก่อน ไปกดเพื่อนก่อนนะไปกดเพื่อนก่อนนะเพื่อน
กดลุกอ่ะกดลุกไปก่อน
กำลังกดอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนมาช่วยมีคนมาช่วย อุ้ยอุ้ยน่ารักอ้าวไม่ได้มาช่วยกูเอ้ยไปก่อนดิ โอ้เพื่อนเพื่อนจะมาดึงเราแบบนี้ไม่ได้นะ
ว่ายหมดก่อน20วิกู เงี้ยเดียวไม่ขึ้นน่ะ
อุ้ยอุ้ยมันจับเพื่อนไป
อ้าวโห มันจับเขาเนี่ยแหละโอ้ย
เอ้ยเพื่อนมาช่วยก่อน
วิ่งแล้วจังหวะเนี้ยเพื่อนชุบแล้ว
แป๊บเดียวไปแล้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 ว โอเคขอบคุณนะครับเพื่อน
ตามเพื่อนไปก็ได้
ไม่ตามไม่ตามไม่ไปไม่เอา
ตามเพื่อน
เขาไม่ตามเขาไม่ตามเขาว่าเขาอยู่ด้วยกันน่าจะตายหมดใช่ เราอยู่แยกกันดีแล้วเราจะได้ไม่ตายหมู่
โอ้โหมีไทยกู
เดี๋ยว
แม่งเสียไทยฟรีแล้วมั้งเนี่ย
เจ็บอะฉีดยาให้ตัวเองแป๊บนึง
ไหนก็ได้ไหนแล้ว ขอหน่อยขอหน่อย
ไม่ไม่มันขี้โกงมันขี้โกงมันทำร้ายคนไม่มีทางสู้อุ้ยอุ้ยอีกแล้วอ่ะเธอ พวกมันไล่กูแน่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งจุดนะถ้า
โอ้เพื่อนกับระเบิดไม่แพ้กูเลย
พอ พอเครื่องใกล้เต็มแบบว่าหลอดอีกนิดเดียวคือแบบแตะอีกทีเดียวติดอ่ะอย่าเพิ่งจุดนะเข้าใจปะอย่าให้มันเสร็จอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วพอเพื่อนล้มปุ๊บก็แตะเลยมันจะจุด
อุ้ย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 อะไรวะอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรไม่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  อุ้ยอุ้ยมืดมืดไอ้บ้าไอ้มืดวายวาย
ขวาขวา เออนั่นแหละตรงตรงตรงยาวๆตรงยาวๆ
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าไม้อ่ะเข้าไม้อ่ะ
อ่ะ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 ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยอุ้ยมันเอากูแน่เลยเนี่ยจังหวะเนี่ย
ขึ้นบนขึ้นชั้นสอง ตายตายแน่ๆตายแน่ๆมันง้างแล้วมันจะง้างแล้ว
เออเธอเธออย่าแช่งเขาดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเธอ เพื่อนไปเลยเราโอเค อุ้ยอุ้ยทำไมมันโยนเราทิ้งอะ
<laughs> โดนเทไว้โดนทันเท
อะไรเนี่ยฮันมึงจะจับกูจะจับไม่ดี จะมาทิ้งกูแบบนี้ไม่ได้นะ
คาน คานไปหาเพื่อนเห็นไหมน่ะเห็นเพื่อนไหมน่ะ
ไหนเพื่อน
ข้างหน้าน่ะ
ไหนอะ โอ้ยโอ้ยเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไม่ต้องมาช่วย
เอาแล้วมึงเรียบร้อยแล้วมึง โดนแล้วโดนผู้ยี่ผู้ยำแล้ว
อะไรกันครับเนี่ยเล่นอะไรกันครับเฮ้ยเพื่อนเอา เอากูก่อนโอเค เออ เพื่อนเราออกไปแล้วใช่ไหม ใช่
ออกมาแล้ว
เรียบร้อยเราไม่มีทางรอดเราต้องสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นใช่ไหม
บิน
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เราไปพร้อมกันเลยอ่ะเพื่อน มันขี้โกงอ่ะเธอ มันขี้โกงใช่
เราต้องฝึกด้วยว่าฮันแต่ตัวมันช่วงนี้มันเปิดได้ทีละตัวไงก็ฮันแบบว่าฮันก็จะแบบ ฮันโกงๆก็มี